สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าโปรโมชั่นที่ได้รับความนิยมสุดๆ ของเปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 นะครับ ก็จะเป็นมา 3 แถมอีก 3 คนทุกวันพุธก่อนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับน้องๆ หนูๆ นะครับ อันนี้คือมีอยู่แล้วคือ ถ้าน้องๆ หนูๆ ที่มาทานนะครับ สูงไม่ถึง 100เซนติเมตรนะครับ ก็คือทานฟรีไปเลย และถ้าเกินขึ้นมาแต่ไม่เกิน 130เซนติเมตรนะครับ ก็จะเป็นครึ่งราคานะครับ และโปรโมชั่นล่าสุดเอาใจนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็คือทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 4 โมงเย็นนะครับ มา 4 จ่าย 3 นะครับ เงื่อนไขก็คือต้องทานคอสโกนะครับ ก็นี่ก็คือโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำไมทำร้านบุฟเฟ่ต์ต้องมีโปรโมชั่นทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้าโน่นนี่นั่นโน่น เคยเห็นไหมหรือแม้กระทั่งร้านเสื้อผ้า เคยไปเดินห้างไหม เคยไปเดินห้างหนึ่งผมเห็นป้ายเซลล์เนี่ยตั้งแต่ต้นปี กลางปี ปลายปีก็เซลล์เหมือนเดิมนะ ก็เซลล์เท่าเดิมด้วยก็คือเซลล์ทั้งปีนะครับ เช่นเดียวกันเนาะร้านอาหารก็ต้องมีโปรโมชั่นออกมานะครับ แต่ว่าร้านเราเนี่ยโปรโมชั่นอาจจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าจะมีใหม่มาเรื่อยอย่างล่าสุดก็คือมา 4 จ่าย 3สำหรับนักเรียนนักศึกษาเพิ่งออกมาล่าสุดเลย เดี๋ยวเดือนหน้าผมยังมีโปรเด็ด ๆ มาให้ดูอีกนะครับ และถ้าใครอยากทานปิ้งย่างเกาหลีในห้องแอร์มีท่อดูดควันนะครับ ที่สำคัญคือทานได้ไม่จำกัดเวลาสั่งได้ไม่อั้นเชิญได้ที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี219นะครับ อันนี้คือสาขาหลังเซ็นทรัลศาลายานะครับ กว้างขวางเลยนะครับ แล้วเราจะมีอีกหนึ่งสาขานะครับ อยู่ที่ Mingle Hill มีนบุรีนะครับ ถ้าใครสะดวกที่ไหนสามารถไปทานได้ที่นั่นนะครับ โปรโมชั่นเหมือนกันทั้งสองสาขา เมนูอาหารเหมือนกันทั้งสองสาขาด้วยครับ